สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบน เลขเด่น 4 ตัวของแอดหอยขมนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ไม่มี 843 แนวทางของอาจารย์มีเลข 1 หลุดลงไปล่าง ทางเดินเลข 3 งวดหลังสุด หลุดไป 1 เข้า 2 งวด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิมก็คือ 0157 นะครับ ถ้าชอบแนวทางชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ ก็สามารถเก็งล่างได้ด้วยนะครับ แนวทางของแอดหอยขมทุกท่าน 16 ธันวา 67 ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวสูตรนี้ของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 3 เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก 843 งวดใหม่อยู่ด้านล่างทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ 9024 นะครับ 9024 เด่นบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวนะครับของแอดระเด่น ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบน 10 บนเลขเด่น 2 ตัวของสมุดบันทึกใครถามหา อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 8 ก็มาทั้ง 2 เลยนะครับ เด่นบนก็คือ 4 กับ 8 แล้วก็ 10 ก็จะมีเลข 4 นะครับหวยออก 843 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 2 นะครับ เข้า100 กับ 10 งวดที่ออก 22138 ทุกท่านสำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 2 กับ 6 นะครับ 2 กับ 6 เด่นบน 10 บนนะครับ เลขเด่น 2 ตัวของสมุดบันทึกแคปหน้าจอให้ไวครับ วันที่ก็ด้านล่างนะครับ 16 12 67 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยเลขเด่น3ตัวของอาจารย์สุภโชค21งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับมีเลข8เข้าหลักร้อย หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไปถูกทัน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้3 4 5นะครับ3 4 5เด่นรสนนะครับเลขเด่นแบบ3ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสนบนเลขเด่น4ตัวรูปมะเขือเทศนะครับงวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณของอาจารย์ก็กลับมาเดินต่อทุกท่าน มีเลข4เข้าหลัก10แถมหลักร้อยมาด้วยก็คือเลข8นะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้4 5 8 9ตามนี้ครับสนบนรูปมะเขือเทศ อาจารย์คำนวณได้4ได้5ได้8แล้วก็ได้9วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับฝั่งทางขวา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่ต้นบนของอาจารย์นะครับกลับมาเดินต่ออย่างสวยงามถูกฐานเข้า2ชุดกันเลยทีเดียวเชียว งวดที่ผ่านมา ของอาจารย์ก็จะมี83กับ84นะครับที่เข้า84นี่เข้าตรงๆนะครับแล้วก็มี83งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้30 31 37 39 40 41 47 49แล้วก็50 51 57 59งวดนี้อาจารย์วางไว้ที่ตำแหน่งคู่ทางทั้งหมดเลยนะครับ งวดก่อนวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้า ไปตามสูตรของอาจารย์ มาแล้วนะครับแคปหน้าจอให้ไว แนวทางของอาจารย์สุภโชค21นะครับข้อมูลสูตรนี้ ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์นะครับใบนี้เด่นสนล่างเลขเด่นแบบ4ตัว งวดที่ผ่านมาหลุดไปถูกทันไม่มี6กับ1นะครับ หลุดไปบน3ตัวเลยถูกทัน3 4 8นะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์3งวดหลังสุดหลุดไป2ขออภัยหลุดไป1เข้า2งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้4790นะครับสูตรสนล่าง4790ทุกท่าน ลงแต้มของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับใบนี้แต้มสนล่างอาจารย์คำนวณได้0 1 2 3 4 6 7 8นะครับ ต่อมาก็แต้มสนบนของอาจารย์คำนวณได้แต้ม 0 1 2 3 6 7 8 9 มาด้วยกันก็แต้มรอสนของอาจารย์คำนวณได้ 0 1 2 3 4 6 7 8 นะครับ แนวทางสูตรคำนวณของแอส Subachok21 ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสนบนของบายที่บนพีเลขเด่น 6 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์เข้า 2 ตัวนะครับ ก็คือ 3 กับ 4 หวยออก 843 งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1 4 5 6 7 8 นะครับ สถิติเข้ามาเพียบเลยทุกท่าน ใครตามสูตรนี้อยู่ก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1 4 5 6 7 8 ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสนล่างเลขเด่น 6 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 1 นะครับ เข้าหลักหน่วยหวยออก 61 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้า 2 ตัวเลยนะครับ งวดที่ออก 38 อีกงวดก็มีเลข 3 นะครับ งวดที่ออก 32 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสนล่างของอาจารย์คำนวณได้ 2 3 4 5 7 นะครับ งวดนี้ได้เลขเด่น 5 ตัวทุกท่าน 2 3 4 5 7 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดล่างเลขเด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 1 เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 8 เข้าหลักหน่วยเหมือนกัน งวดที่ออก 38 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 2 5 9 ทุกท่าน อีกหนึ่งสูตรคำนวณของ by Triple P นะครับ ใบนี้เลขติดล่าง 259 ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนของแอดมีตัง แนวทางของอาจารย์งวดก่อนกลับมาเดินต่อนะครับ มีเลข 4 เข้าหลัก 10 ทุกท่านแถมหลักร้อยมาด้วยก็คือเลข 8 หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 7 2 6 5 4 นะครับ 7 2 6 5 4 สถิติก็ตามที่เห็นนะครับ หลุดไปเพียงงวดเดียว ใบเต็มก็จะประมาณนี้ 72654 10 หน่วยบนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น สน.ล่าง เด่น สน.ล่างของอาจารย์งวดก่อนเข้า 2 ตัวเลยนะครับ ก็คือ 1 กับ 6 ครับ ทางเดินเลขของอาจารย์ 6 งวดหลังสุด หลุดไป 1 งวดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบน คำนวณได้ 04325 ทุกท่าน เด่น สน.ล่างของแอดมีตังนะครับ 04325 ต่อมาก็ลงสูตรคำนวณเลขดับของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับ ดับ สน.บน สูตรนี้คำนวณได้เลข 9 ทุกท่านได้เลข 9 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 ล่างเลขเด่น 3 ตัวของแอดเส้นหมี่ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มีเลข 6 มีเลข 1 หลุดไปหลักหน่วย งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 8 หลุดไปหลักหน่วย แนวทางของอาจารย์สามารถเก็งได้หมดทุกท่าน มองเป็นแนวทางเด่นล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบน อาจารย์คำนวณได้ 912 นะครับ 912 10 ล่างนะครับ เลขเด่น 3 ตัวแอดเส้นหมี่ 16 ธันวาคม 67 ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น สน.ล่าง เลขเด่น 4 ตัวของ SSB งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มี 61 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่านมีเลข 3 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้ 2679 นะครับ 2679 ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ